สวัสดีครับทุกคนเราจะไปเที่ยวไหนกันครับ พี่นนท์พี่อูจะไปเที่ยวไหนครับลูก
ยาก
เราจะไปโคราชใช่ไหม เราจะไปศึกษาภาษาอีสานกันใช่ไหมครับลูก
แล้วมันเราพูดภาษาอีสานเป็นไหม
งั้น โคราชมันไม่ใช่พูดภาษาอีสานแป๊บๆนะมันจะเป็นโคราชบ้านเอ๋งมันเป็นภาษาของเขาโดยเฉพาะก็คือโคราชบ้านเอ๋งเนี่ยเอ๋งไปไหนมานี่ ใช่ไหม
ใช่พ่อไปอยู่อีสานเลย
เฮ้ยทำไมต้องไปอยู่อีสานล่ะ โมโนลองพูดภาษาอีสานให้พ่อฟังสิ พี่อูพูดภาษาอีสานให้พ่อฟังดิ
พูดไม่เป็น
<laughs> โมโนเอ้ยพี่โนพูดภาษาเหนือ เอาโมโนเอาพี่โนพูดภาษาเหนือดิ
พูดอะไรก็ได้
กินข้าวหรือยัง
เอกาหรือยัง
เอาภาษาอีสานอ่ะ
ได้โบตลกตอนที่ไปภาคเหนือ
อ๋อ
ไปภาคแพร่ย่าพูด พ่อหอยรถ
เออเหรอ
พ่อจะถอยรถแต่ย่าบอกว่าพ่อหอยรถ
อ่า
นี่นะพ่อไป
ก็แบบอยู่สิ
นี่นะพ่อไปหาหอยรถ
<laughs> โอเค งั้นเดี๋ยวเดินทางต่อนะครับ ตอนนี้เราถึงจุดพักรถกันแล้วนะครับ ใช่ไหมครับพี่ยูโน่
ไม่ใช่
เดี๋ยวพี่ยูโน่จะไปกิน อะไรนะครับแมคโดนัลล์ใช่ไหมโมโนกินไหมครับลูกแมคโดนัลล์ กินเหรอ โอเค แค่นี้นะครับ
ฝา อันนั้นเขาแค่เขียนคำแล้วก็บีบฝา
ตอนนี้เราถึงไหนกันแล้วครับลูก
เราถึงจุดพักรถอีกที่หนึ่งอ่ะ
เดี๋ยว
ลาดกระบังสอง
เพราะว่าตอนนี้เรากินข้าวอิ่มกันแล้วใช่ไหม
ไม่จริง
เออเรากินอะไรนะ จ่ายเรากินอะไรกันนะ
บอลูบอลูบอลู
ทำไมบ่รู้ล่ะ
บอลู
รู้สิ เราจะไปวัฒนธรรมอีสานไม่ใช่เหรอ
บอฮู้บอฮู้
บ่ฮู้นะมันเป็นภาษาเหนือนะใช่ไหม
ไม่จริง
เหรอ ดีใจไหมเนี่ย จะได้ไปดูเรียนรู้วัฒนธรรมอีสานเนี่ยฮะ
บอ
บอบอ
อย่างบ่
อีหยังบ่เลยนะอีหยังบ่ไหน ไหนไหนอีหยังบ่เหรออยู่
เป็นช่างไหนนี่
อิ่มไหมลูก
เป็นคนจังหวัดอะไรหนี
ห้ามเปลี่ยนเลนนะครับตรงนี้ กิโลเมตรที่ 31บวก500ถ้าเปลี่ยนเลนนะมีกล้องเลยนะครับ มีเส้นทึบอยู่
พี่ได้ แม่
เอาดิ เอาลอง
โอเค
เอาเตรียมพร้อมยัง
เอายัง ตรงนั้นแหละไม่ใช่ ปูโน่ไปไหน แม่ให้ว่ายจากตรงนั้นมาแตะขอบนี้ ว่ายจากตรงนั้นมาแตะ
ตรงนี้
ไม่แตะขอบนี้ ใช่มันต้องข้างเลยแม่นิดนึง เอาเริ่มยัง
โอ๊ย มองไม่เห็นเลยตรงนี้ขาว
เออเช็คเลย
ถึงไหนก็ได้ลูก
ไป
ถ้าเกิดใกล้ถึงจะได้ไหม
เดี๋ยวดูก่อนว่าได้ใกล้แค่ไหน ไป
นี่เลยโอเคนะ
เริ่ม3 2 1
แต่ดูทำไว้แม่ตาย ไปเลยไปเลยไปเลย คุณแฮปปี้มิวหนึ่งใช่ไหม
ไม่ขึ้นแขนเลย
แม่ก็ให้หนูด้วยสิ
โอเคเลยแบบนี้
แม่ก็ต้องให้หนูด้วย
เอาโมโนทำเด้
เอาโมโนไป
ถึงแค่ไหน
อเล็กอเล็กอเล็ก อเล็กจากข้างนี้ข้างนี้
เอาผมขึ้นมาหายใจไหม
ได้ใช่ แต่ไม่ขึ้นแขน
เอาโมโนเอา
เอาโมโนมาจากนี่ไปหาป๊าเร็ว จะเอาไหมแฮปปี้มิว
เอาไหมฮะ
หนึ่งสองสามมาเลย
จะรู้สึกจะอ้วกโอ้โห ตอนนั้นเรารู้สึกจะอ้วกตอนนั้นพี่สำลักน้ำ
อ้วกออกไปข้างนอกเลยนะ
ฮะ
อ้วกออกไปข้างนอกเลย
ตรงนู้นเหรอ
เออ
ไม่
ให้มันออกไป
ผมรู้แค่จะอ้วกใช่ไหม แต่ผมสำลักนะ ไอเหรอเอ๊ะเอ๊ะ จะอ้วก
เอาลองอ้วกดิเป็นไรเปล่า
นี่เหรอ
ฮะได้เลยตรงนั้นแหละ ไม่เป็นไรมั้ง
ไม่เป็นไร หนูไม่ได้เป็นไร
อย่าดำอย่าด
คุณดูดิ น้อง มาดูนะ เขาบอกว่า น้ำมันหนักมากเลย เร็ว นี่คุณลองทำอย่างนี้ดูดิ คุณลองทำอย่างนี้ดูดิ คุณลองทำอย่างนี้ดูดิน้อง มันพี่อยู่ตั้งแต่มันยังไม่จับมือแม่
ำแต่คนละข้างคนละข้าง
ไม่มันเอาไปมือพ่อก็ได้
ดีมาก
มันเอาไป
นี่ไงมียาโม
แม่มีลูก
โคตรลื่น
มันมีลูกไฟอยู่ไหน
นั่นไงลูกยาโมอยู่นั่น
แล้วผมเดินคนเดียวนะ
ยืนอยู่โน่นไงลูก
มันเอาจับมือแม่ก็ได้ อะไร หนูหัดเป็น ไม่ใหญ่หนูค่ะ ร้องจะร้องทำไม หนูขอไปดูรูปปั้นก่อนได้ไหม
ค่อยๆเดินนะลูก
ทำไมมีคนมาเต็มเลยอ่ะ ไหนน่าจะเลย ผมง่วง
เออหลับมาทั้งคืนแล้ววันนี้
ไม่เอาผมว่า
หลับมาทั้งวันแล้วเนี่ย
จะหลับ เขาจะหลับตอนนี้เลย ใช่ไหม
ต้องถอดรองเท้าตรงไหนโมโมมานี่
ไม่แม่ว่าผู้หญิงที่ออกมาสอน
โน่นถอดรองเท้าตรงนั้นลูก
โมโมมาถอดรองเท้าลูก
แม่หายอัน
ใคร
ก็จะวิ่ง ไปทางไหนอ่ะ
ไปขึ้นรถก่อน ลงห้องน้ำสิเปิดไหม อ๋อ
มันหายปวดฉี่แล้ว
แม่ไม่หายไง
อย่างนี้ได้เลย
เนี่ยหวัดอ่ะ
โอ้โห
อะไรเหรอ
หายไปเลยโม
โอ้โห
โอ้โห
เย้เดินมาทุ่งหญ้าได้แล้ว
ไม่เดินกลับสนามหญ้าเขาไม่ให้เดินกลับสนามหญ้าไม่ใช่เหรอลูก
เดินเดินตรงๆไปลูก
เราเดินไปทางนู้นได้ดู
ฟิวหันหน้ามาลูก
โอ้ยมันติด
ฟิวมองพ่อดิ ฟิวครับมองพ่อดิครับลูก
เขาบอกว่าห้ามเดิน ห้าม
โมโนไปยืนกับพี่อูแล้วหันหน้ามาหาพ่อลูก โมโนครับ
โมโนขอสักรูปนะเถอะได้มีกล้องของตัวเองไม่มีรูปเอออยู่ตรงไหนก็ได้ ฟิวมอง ไว้เดี๋ยวพ่อ
ค่อยๆลงนะโมโน ค่อยๆลง
ถ้าเกิดพันเที่ยวตาย
เย็นไหมลูก
เย็นมากว่าลมพัด หรือว่าโคตรรัว โอ้โหแต่มันยังสูงอ่ะ จริงไหม ว่าสูงไหม
สูงครับ
แม่มีด้อมด้อมมองเลย โอ้โหลมอย่างเย็น ผมอยากกินบลูเบอร์รี่ปั่นนะ ผมอยากกินบลูเบอร์รี่โซดา
ได้เลยไปบอกแม่
ไปซื้อก่อน
เดี๋ยวไปซื้อลูกข้างล่างอ่ะ
แม่ แบบ ว่าผมนั้นแบบ ทอดตรงนี้ เขาฟู
จอยหันหน้ามาสิจอย จอยหันหน้ามาสิ
แม่ไปไหน
โมหันหน้ามา ยืนตรงนั้นหันหน้ามาหาพ่อลูก
สัมมาสัม
อ่า
พุทโธภะคะวะ ภะคะวะตาอภิวาเทมิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวะ ภะคะวะ ใช่ครับแม่จะได้เห็นวิวสวยเลยแหละ แล้วแม่ก็จะได้เห็น
ไป
โอ้ย
ลูกอยากกินน้ำบลูเบอร์รี่
โอ้ย 7 8 9 แม่บอกว่า
ไหน อันนั้นเอง
มันโคตรสูงและลงโคตร
แกะแค่เนี้ย
แม่คะผมว่า
แล้วก็ดันดิ
ลืมแกะ เพราะเวลาผมเรือมันจะลง
ลง
ไป โอ้โหผมสไลด์ลงเลย ผมสไลด์ลงเลย
โอ้